สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำ วันนี้จะมาแนะนำเรื่อง APN ตัวใหม่นะครับ ที่ช่วยเพิ่มความเร็วทั้ง 4G และ 5G นะครับ เริ่มต้นเลยเพื่อนๆมาที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วไปที่การเชื่อมต่อ เสร็จแล้วไปที่เครือข่ายมือถือนะครับ แล้วไปที่ Access Point นะครับ ด้านบนขวามือมีคำว่าเพิ่มนะครับพอแตะเข้าไปเราจะไปสร้าง APN ตัวใหม่นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ มาที่คำว่าชื่อ เพื่อนๆพิมพ์คำว่า 8.8.8.8 นะครับ แล้วแตะคำว่าตกลง ส่วนตัว APN นะครับ ตัว APN เพื่อนๆพิมพ์คำว่า 8.8.8.8 แล้วก็มีช่องว่างนิดหนึ่งนะครับ แล้วมา 5G บวกนะครับ แล้วมีช่องว่างคำว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วแตะตกลงนะครับ มาหาคำว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็ www.google.com นะครับ พิมพ์เสร็จแตะตกลงนะครับ เสร็จแล้วมาที่ประเภทการยืนยันนะครับ ให้เลือก PAP หรือ CHAP นะครับ ชนิด APN นะครับ ตัวนี้จะเยอะนิดหนึ่งนะครับ ตัวแรกคือคำว่า default ตัวที่ 2 คือ SUPL ตัวที่ 3 คือ admin ตัวที่ 4 คือ HIPRI ตัวที่ 5 คือ DUN ตัวที่ 6 คือ fast ตัวที่ 7 คือ NR นะครับ ตามรายละเอียดล่างๆที่ผมพิมพ์ไว้นะครับเพื่อนๆ แล้วแตะตกลง คือที่ยากมันจะยากตรงชนิด APN นะครับ ซึ่งจะทำให้เหมาะกับ 4G 5G เหมาะกับเครือข่ายต่างๆนะครับ มือถือประเภทต่างๆ ก็จะสำคัญสุดก็อยู่ตรงนี้แหละครับ โปรโตคอล APN เพื่อนๆเลือก IPv4 แล้วก็ IPv6 นะครับ เสร็จแล้วมาเลือกโปรโตคอลโรมมิ่งนะครับ โปรโตคอลการโรมมิ่งนะครับ IPv4 และ IPv6 นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือการติดต่อนะครับ การติดต่อเพื่อนๆแตะคำว่าไม่ระบุนะครับ ตัวนี้สำคัญ ไม่ระบุนะครับ ตกลง พอเสร็จปุ๊บด้านขวาบน เดี๋ยวเช็คดูนิดนึงนะครับ ชื่อ นะครับ APN 8.8.8 5G อินเทอร์เน็ตนะครับเซิร์ฟเวอร์ ประเภทการยืนยัน ชนิด APN โปรโตคอล APN โปรโตคอลการโรมมิ่ง APN การระบุนะครับ ด้านบนขวามือนะครับมี 3 จุดเพื่อนๆแตะไป และแตะ คำว่าบันทึกนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะได้ APN ตัวใหม่ 8.8.8 นะครับ เพิ่มความเร็ว 4G 5G นะครับ เสร็จแล้ว เพื่อนๆมาที่คำว่า เดี๋ยวนะครับกลับมาก่อน มาที่ การตั้งค่าการเชื่อมต่อเพิ่มเติม การตั้งค่าการเชื่อมต่อเพิ่มเติม แตะไปนะครับ ตัว DNS ส่วนบุคคลนะครับ ตัว DNS ส่วนบุคคล เจอปุ๊บเพื่อนๆแตะไปนะครับ มี 3 หัวข้อ หัวข้อแรกนะครับ ถ้าเกิดแตะหัวข้อแรก ตัวนี้เป็นการใช้ DNS ของเครือข่าย ผู้ให้บริการของเรานะครับ เป็น DNS เริ่มต้นของเครือข่าย อันที่ 2 อัตโนมัติ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะใช้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ตัวแรกอยู่ให้เปลี่ยนมาใช้อัตโนมัตินะครับสำหรับ APN 8888 เราต้องมาเซตนะครับ มาเซต ข้อที่ 3 คือมาพิมพ์คำว่า DNS Google นะครับ DNS Google เนื่องจากว่าไอ้ตอง 8 เนี่ย มันใช้เซิร์ฟเวอร์ของ Google นะครับ DNS ก็เลยต้องเป็น Google เพื่อที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับ พิมพ์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ แตะบันทึกนะครับ ตอนนี้ DNS Google นะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ APN ของ Google ก็ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราเซตตอง 8 เรียบร้อยแล้วนะครับ ท้ายสุดนะครับ ท้ายสุดเพื่อนๆมาที่โหมดการพัฒนา โหมดทางเลือกผู้พัฒนานะครับ แตะไป เพื่อนๆไปหาคำว่า ข้อที่ 1 การควบคุมการสแกนหา Wi-Fi นะครับ แตะเปิดใช้เน็ตมือถือเสมอให้เปิดนะครับ การเร่งฮาร์ดแวร์การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านมือถือให้เปิดนะครับ ทั้ง 3 หัวข้อเนี่ยเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพเครือข่ายนะครับ เพิ่มการเปลี่ยนเครือข่ายนะครับ ช่วยการเชื่อมต่อนะครับ 3 ข้อ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับ แล้วเป็นไงก็แวะมาคอมเมนต์กันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับตอนนี้ความเร็วของผมนะครับ ประมาณ 440 นะครับ